เริ่มวาดจากส่วนหัวของนกแก้วก่อนนะคะ ให้โค้งลงมา คล้ายๆสระอา โค้งลงมา เฉียงไปด้านหลังเล็กน้อย ขีดลงมาเรื่อยๆ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ เราจะมาวาดใบหน้าของนกแก้ว เราจะโค้งลงมา แล้วก็ โค้งมาด้านหน้า โค้งเข้าไปด้านหลัง หลังจากนั้นก็ขีดเส้นนะคะ สองเส้นมาประกบกัน ตรงปลายนี้นะคะ ตรงปลายของปีกนะคะ บริเวณใกล้ๆหางจะแหลมหน่อยนึงแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะวาดโค้งลงมาเพื่อทำเป็นปีกของนกแก้ว ขีดไปตรงมุมแบบนี้ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะวาดเป็นคอของนกแก้วนะ ขีดเส้น ลงมาแบบนี้ วาดปากของนกแก้วค่ะ ปากของนกแก้วจะโค้งลงมา นี่นะคะ โค้งลงมาแบบนี้นะ แล้วก็โค้งขึ้นไปด้านบน ส่วนด้านในนะคะ เราก็วาดมาแบบนี้ วาดดวงตา วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง วงกลมที่สอง แล้วก็วงกลมที่สามเล็กๆนะคะ ตรงนี้ เราจะระบายสีสีดำตรงวงกลมที่สองนะคะ อ่า จะเพิ่มคิ้วให้นิดหน่อยก็ได้นะ เพิ่มก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้ เราก็จะได้หน้าตาของนกแก้วแบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นขนของนกแก้ว เราจะหยักนะคะ โค้งมาแบบนี้นะ โค้งลง โค้งลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้ หยักไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็หยักลงมายาวๆนิดหน่อย โอเค เว้นระยะห่างนะคะ ขีดลงมา ส่วนเส้นสุดท้ายเราจะขีดนะคะ ตามร่องนะ แบบนี้นะ ขีดยาวมาจนสุดมุม ก็จะได้ขนของนกแก้วแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาวาดหางของนกแก้วกัน โดยขีดเส้นลงมา ตรงนี้นะ ขีดเส้นลงมา อ่า ขีดเส้นขึ้นไป แล้วก็ขีดอีกหนึ่งเส้น เราจะวาดทั้งหมดนะคะ สามเส้นนะ เดี๋ยวเราจะมาขีดนะคะ ฝั่งข้างหน้าอีกหนึ่งเส้น อ่า พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ นกแก้วก็จะเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใช่ไหม ให้เราวาดกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้สวยๆโค้งลงมาสักเล็กน้อย ตรงนี้เราจะวาดขานะคะ ให้เว้น ให้เว้นระยะห่างในการวาดขาด้วยนะ ขีดเส้นของกิ่งไม้นะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ อ่า ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ขีดลงมา เราจะวาดกิ่งไม้ อ่า แล้วก็ขีดลงมา วาดไปยาวๆเลย ถึงตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะวาดเป็นขาของนก ขาเกาะอยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งกิ่งไม้ก็จะบังขาของน้องอยู่นะ ต่อไปเราจะวาดเป็นใบไม้ อืม วาดใบไม้ วาดหัวใจตรงนี้หน่อยนะคะ นกแก้วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้สอนวาดรูปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย